ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย UGC นะครับต้องใช้ว่าคึกคักนะในด้านที่ไม่ดี เพราะว่า UGC ช่วงเนี้ยมีคนก๊อปไอเทมเยอะมากครับก๊อปพวก Limited ก๊อปพวกของจากลิขสิทธิ์หรือไอเทมบางชิ้นนะครับที่ทำมาแบบ คือไม่ต้องขายก็ได้อะนะซึ่งล่าสุดตอนนี้ครับคือเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนเนี่ยพูดกันเยอะมากกับ ไอเทมก๊อปชิ้นหนึ่งครับที่ มันไปก๊อปครับไอเทม Limited ชื่อดังอย่าง Dominus ที่ราคาเฉลี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ย หลักล้าน Robux นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 80,000 กว่า Robux แต่คนนี้ครับทำ Dominus ก๊อปมาชิ้นหนึ่งครับแล้วขายครับในราคาที่ย่อมเยามากแบบถูกเวอร์อยู่ที่250 Robux ครับซึ่งถูกมากจริงๆกับราคานี้และเอามาขายครับใน Avatar Shop ซื้อได้ด้วย นะ คือจบคลิปนี้ไปเนี่ยคุณเปิดหาได้เลย อันนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะเพราะว่า ผมบอกเลยว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมีสิทธิ์นะครับโดนเอาออกเพราะมันก๊อป limited แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ Roblox เนี่ยแก ปล่อยมากกับไอเทมเหล่านี้นะครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้เนี่ยหน้าตาครับจะเป็นอย่างไร ก่อนเข้าเนื้อหาคลิปกันนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง BadForm นะคุณผู้ชมนะเพื่อติดตามนะครับข่าวสารใหม่เกี่ยวกับ Roblox แล้วก็ติดตามบน TikTok Bilibili และ YouTube นะครับโดย YouTube เนี่ยดูก่อนใครนะ เรื่องนี้ครับผมต้องเปิดเจ้าตัวก่อนกับไอเทมครับที่มันคล้ายคลึงครับกับ Dominus มากนะครับ นี่ ชิ้นนี้เลยครับกับ Blue Frozen Hood เปิดมาปุ๊บโอ้โห คือ ทรงมันเหมือนนะ ที่มันต่างคือมันมีไฟตรงตานะแล้วก็ส่วนหัวเนี่ย มันเหมือนเป็นแบบ เป็นส่วนตาเฉยไม่มีปาก แต่ข้างๆครับ เหมือนเปียบรูปทรงเหมือนเปียบ เนี่ยดูจากในภาพประกอบเนี่ยก็ชัดเจนว่าเหมือน จริงๆมันก็มีคล้ายคลึงมาก่อนหน้านี้นะอย่างเช่นเนี่ย เลสตานโนตอันนี้ชื่อมันก็ ไอ้นี่อยู่แล้วแต่อันนี้ยังพอไม่เหมือนนะเพราะว่ามันเป็นถังครับเหมือนถังมากกว่าแต่ว่าเป็นถังที่มีเหมือนฮูดแล้วก็มีเป็นเขาไม่ใช่ปีกข้างแต่มีดาวตรงนี้ อันนี้ยังพอได้อยู่แต่ว่าอันเนี้ย <laughs> ผมว่าไม่โอเคเพราะว่ามันเหมือนมากชิ้นนี้นะครับ ซึ่งคนทำเนี่ยคือทางด้านของทีมอย่างนี่ GameWorks ซึ่งก็มีกลุ่มด้วย แล้วที่สำคัญเลยคือจากที่ข่าวบอกมานะครับ คนทำไอเทมชิ้นเนี้ยเตรียมปล่อยนะครับ อีกหลายสีนะครับอย่างเช่นสีชมพูปีกขาวสีขาวสีเหลืองแล้วก็ที่หนักกว่าเพื่อนครับสีเขียวครับปีกดำที่ผมบอกว่าหนักกว่าเพื่อนเนี่ยก็เพราะว่าเนี่ยครับไอสีเขียวปีกดำไอที่ผมโชว์เมื่อกี้มันเหมือนครับกับไอ Dominus ตัวนี้มาก Dominus เมสซอที่ราคาครับ เกือบ4ละเอ้ยไม่ใช่4ล้านดิ3,400,000 กว่า โอ้โห ราคานี่แพงเวอร์นะเอาจริงเนี่ย คือที่เขาทำสีออกมาเนี่ย มันไปคล้ายกับหลายตัวมากอย่างเช่นเนี่ย ไอที่เป็นสีม่วงเมื่อกี้คล้ายกับของ Dominus Rex ไอที่สีทองเนี่ยจะคล้ายกับของ Dominus Earth แล้วก็มีสีไหนอีกอะสีฟ้า อันนี้มีอะไรอันนี้คล้ายของ Dominus Frigidus คือทำให้เหมือนเลยอะครับ อันเนี้ยไม่เหมือนกับเจ้าอื่นนะ เจ้าอื่นที่ทำก๊อปเนี่ยเขาทำแค่ คล้ายคลึงแต่ไม่เหมือนสีนะครับ แต่คนทำคนนี้ครับเกมเวิร์ก เตรียมปล่อยครับ ที่เหมือนทั้งสีทั้งรูปแบบครับ ทั้งหมดเลย โอ้โห เห็นแล้วก็ปวดหัว เนี่ยหลายชิ้นเลยที่ Dominus ขายนะครับ ราคาส่วนใหญ่เนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ เกือบ 90,000 นะ แต่เอามาขายครับหลัก 250 Robux ถามว่า Limited ครับ นักเทรดโอเคไหม ไม่โอเคนะครับ ราคาแบบนี้ โอ้โห คือขายถูกเวอร์จริงๆ เราถ้าให้พูดนะ นอกจากตัวของ Dominus นะครับ ที่ก๊อปมาเนี่ย ก็มีเนี่ยเขาเนี่ย อันนี้เขาอะไรไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่า จำได้ว่าเป็น Limited อยู่ชิ้นหนึ่งใครที่ทราบก็คอมเมนต์ได้นะครับ Limited ชิ้นนี้ หลายชิ้นเลยอยู่ส่วนหัวเนี่ย อันนี้ก็ก๊อปจาก Chainsaw Man แต่อันนี้ยังโอเคอยู่ เออ ไม่เหมือน เนี่ย อันนี้ไอเทมแบบ <sighs> หมดคำจะพูดนะ แหมทำได้ยังไง อันนี้ก็เหมือนกับมงกุฎนะครับ มงกุฎอะไรสักอย่างหนึ่งโวสตาร์มั้ง ถ้าจะไม่ผิด คล้ายคลึงอยู่ แล้วก็เป็นติดพรีเมียมด้วย ช่วงนี้ไอเทมติดพรีเมียมเยอะมากนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไอเทมที่ก๊อปนะครับ limited มา อันเนี้ยหนักกว่าเพื่อนเลย limited ด้วยเขียนด้วย Grey Spiky Horn ซึ่งมันก๊อป limited มาอีกเหมือนกันนะครับนะ แล้วก็อันนี้ เป็นของ w o s t a r แต่อันนี้มันเป็นส่วนของเขารอบข้าง ไม่ใช่ตัวมงกุฎ อันนี้ Clockwerk ป่ะ ไม่มั่นใจนะ แต่เกือบจะเหมือนมีคนบอกว่าเนี่ยเหมือน Clockwerk นะครับ ใครที่เป็นสาย limited อะดูคลิปเนี้ยจะเข้าใจดีมาก แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่แบบนักเทรดจริงเนี่ย อาจจะงงว่า เฮ้ย ไอ้พวกเนี้ยเหมือนอะไรกันแน่ นอกจาก Dominus เนี่ยชัด อันนี้ชัดกว่าเพื่อน ชัดสุดแล้วนะชิ้นเนี้ยชัดมากนะครับ อันนี้ยังพอโอเคอยู่ เออ แล้วก็หลายชิ้น เนี่ย อันนี้ยังอยู่กับไอ้เขาของไอ้ใครวะ ไอ้ยูทูบเบอร์คนหนึ่งอะที่ทำเขาอย่างเงี้ย เออ ยังไม่หายนะครับ ยังอยู่ เหมือนว่า Roblox ช่วงนี้แกจะปล่อยมากครับ เพราะว่าไอเทมก๊อปหลายตัวเนี่ยอยู่เยอะมาก อย่างเช่นตัวส่วนหัวเนี่ยหนักกว่าเพื่อนเลยหลายชิ้น นะ มีไหมตรงนี้นี่หาก่อน เหมือนจะไม่มีแล้วเนาะ ไม่มี มันจะมาหนักช่วงล่าสุดเนี่ยครับ เออเนี้ยเหมือน Wolfstar Holiday Cloud of Darkness จริงๆ มันไม่น่าชื่อ Holiday Cloud เลย เพราะว่ามันทรงไม่ใช่ แล้วมาขายช่วงนี้ครับ คือ โอ้โห เหมือน Wolfstar นะ มีอะไรคล้ายไหม จริงๆอ่ะ อยากทำพูดหลายชิ้นมากเลย แต่ว่ามันเยอะเกินครับ ช่วงนี้เยอะมาก ผมพูดเขาไม่หมด นะ อันนี้ก็เหมือน Clockwerk ที่เขาว่ากัน มีอีกไหม น่าจะเนี่ยโอ้อันนี้คุ้นๆนะแต่ไม่มั่นใจว่าคืออะไร ดูก่อนมีอีกไหม โอ้หลายชิ้นนะคุณผู้ชมเอาจริงๆอะ <laughs> ขนาดนี้ยังมีทำอย่างนี้เลยอะเป็น Limited อยู่ คือก๊อปแม้กระทั่งโลโก้ครับของ Limited มาขาย แหมเอาจริงช่วงนี้นี่หนักจริงนะกับ UGC คร่าวๆครับคุณผู้ชมในคลิปวันนี้คือเรามาโชว์ว่ามันมีไอเทมก๊อปเยอะจริงๆ คือผมอยากเตือนอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยคุณซื้ออะซื้อได้นะแต่ผมไม่ชัวร์ว่าไอเทมเหล่านี้จะหายไปหรือเปล่าเพราะ Roblox แกก็นะ คือถ้าหลายคนทราบกันดีคือทำกันไม่บอกครับตัดทิ้งตัดไปเลย แล้วถ้ามันหายปุ๊บเนี่ยคือถามว่า มันมี refund ไหมมันก็มีแต่บางคนส่วนจะไม่มีเนี่ยอันนี้ผมกลัวอย่างนี้เนี่ยแหละแต่ถ้าเอาให้ชัวร์นะคือมี refund นะครับถ้าซื้อมา ใส่ได้ครับแต่ใส่ได้กี่วันต้องถามอย่างนี้ก่อน นะแต่ช่วงนี้ Roblox แกจะเพิกเฉยมากกับการแก้ไอเทมก๊อปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะไม่ได้โดนลบทิ้งช่วงนี้ อาจจะใช้เวลาเป็นหลายเดือนนะครับหรือเป็นปีบางที่ลบชิ้นนี้เพราะ Roblox แกปล่อยมากช่วงนี้นะครับ เพราะช่วงนี้ UGC เนี่ยเยอะมากจริงนะกับไอเทมเหล่านี้นะครับอันนี้ผมก็ บอกไว้ใครอยากซื้อ ซื้อได้แต่ ถ้าหาย ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะมันโดนนะครับผิดกฎ Roblox แน่ๆส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม